สบายดีจ้าพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้มาพบกับ ดาวเฮืองคือเก่า กำลังสิ
โอ้ยอะไรโอ้ยอะไร
ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อกำลังสิลงไปอัน
อืม
กินปลาพี่น้องเอ้ย
ยังลูก
สภาพไอ้อ้วนพี่น้อง
อ้าว
พอโต ทำไม
ท่าบ่ท่าพ่อบ่ ฮะ
เขากินข้าว
กินข้าว
กินข้าวอีกแล้วอุ้ยสภาพไอ้อ้วน
เดี๋ยวได้พึ่งพึ่งปลาลุงก่อน
สบายดีป่ะลุง
สภาพไอ้อ้วนพี่น้องเอ้ยป้ายังสิไล่ลงหมดตีนนะ
เออ เอาพี่ไปใช้มาพี่นะ ฮะเขาจะเห็นยัง เขาจะเห็นยัง ฮะ
กินข้าว
กินข้าว
เอามาแล้วพี่งั้น แดดได้พี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่หนาวหนาว บัด บ่ายๆมาผัดแดดพี่น้องเอ้ย
มานะ
มา
กินปลาไปถึงมาแล้ว
มาสบายดีท่านผู้ชม
ปลาจนเบิด สบายดี
อืม
มาพอดีเบิร์ดพอดีมากฮะ
ใช้อยู่ใช้ สบายดี
กำลังจมมาหาไว้ไข่ที่ยังบ่มาวะ
อะไร
กิน
ไก่มา
สบาย
ข้าวเบิร์ดเหรอ
นั่งหลัง
ดีป่าลุง
เห็นได้มองปีกมองเผาบัดนี้
เพื่อนปุ่นตายแหวะปุ่น
เผาตากแดด
ไปอันนั้นออกไปนอก
เอ๊ะ
เฮ้
โอ้
มันยากต้องกัดปลา
โอ้ยเดี๋ยวขอหายขอเดี๋ยวขอมา
ไอ้ทีมปลาไปนะ บ่
มันยากกระดูกปลา
เมื่อยไหมน้อยเมื่อยไหม เมื่อยน้อยเมื่อยไหม
แตกวงเลยมันนี่
เอ
เออ
อปางปลาแล้ว
เอาผสมกันเลยดีกว่า
สภาพไปอ้วน
ป้า ที่ดินเต็มเลย
เขาซื้อห้ามเขา
เอาไปเลยหญิง
เขากินเข่า
ม้าไหลเบ้ย
มาอะไร มาอะไรจะหนีเรา
มาอะไร
อันนี้ปลานี่ตึกนะ
นี่แหละ
เออ
เออมันน้ำบุกเลยเนาะ
เอาเลย
เพราะว่าบ่มาถ่ายเอา
ได้เยอะ ปลาตัวใหญ่เยอะ เบื้องหัวน่ะ เออ ใหญ่อยู่เนาะ
กูได้หนังมันได้หัว มันได้หัวกูได้หนัง กูบอกอย่าทิมมันสิกัดกันนี่มาน่ะ
ก้างหามึงก้างก้างนั่นน่ะ
อันนั้นแล้ว ข้างนั้นแล้วมันคบกันนั่น
มันมัน
มึงต้องไหลมามึงเมื่อ
มันยาก
มันเมื่อแล้ว
กูมีหน้าที่ถิ่มอยู่นี่
มันมันเมื่อบ่ใช่
เออ
เออกูกินก็ต้องมีหน้าที่ถิ่ม
อืม
ม้ามึงก็มีหน้าที่มาเล็ม
มึงนี่
ไม่ได้สนา
เมื่อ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 
อย่างเงี้ยลูกนะ
เออพี่น้ำปลาใช่น้องๆกัน
เขาปล่อย
โบกไว้หนามกันเนาะ
บอกให้เดินหาทาง
อืม
ไว้เดี๋ยวดิ
ถ้าฐานะมันงานกินหน่อยเลย
อืม หน้าโบกเลย ไปสูบมาใส่มั้ย สูบแต่หวยมาใส่ น้ำหวยเบิดบ่
ประธานที่
เออ เออ
ฟังใหม่มันเนี่ยมันหมักพักอยู่ ยังมันจะกู
โอ้บรรยากาศก็ได้เนาะ
อืมบรรยากาศที่ดี
เช้านี่ก็หนาวหนาวเนาะ
ขึ้นแล้ว
กี่บาสิมาจะด้นเลยได้เนี่ย ปิ้งอันแท้โดนโดนมาทันตามมากระตัน
ไปเวียก
จมอยู่ว่าไอ้ไก่ยังบ่ลงมาอยู่
ไปอยากอยู่ท้องพูด
เอามันมาเอาอะไร
เดี๋ยวตัวแกแหละ
เอาบ่เห็น
ฝากช่องนี้แล้วพี่น้อง
ช่องเราเรื่องนี่
ช่องสไตล์ลุยเดี่ยวพี่น้องพี่น้อง สไตล์ลุยเดี่ยวอันนี้กับ น้ำเพชรชาแนล
ไม่บอก
ส่องเลยเด้อพี่น้อง
มีช่องนะบ่เออ
ฝากไว้นี่
น้ำเพชรชาแนลว่ะเออ
น้ำเพชรชาแนล
ภาษาไทยบ่
ภาษาไทย
ภาษาไทยเนาะ
อืม
ผู้ติดตามยังมาไล่ดอกเก่าคน
อืมกำลังที่ฮอดกำลังฮอดกำลังฮอดพันหนึ่งพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่เก้าร้อยปลาย
ฝากฝากติดตามเลย
ฝากติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเฮ็ดเกี่ยวกับหยังเจ้า
เดี๋ยวก็ถ่ายตัวไป
เออ อยู่บ้านดงบ่จ้ะนะอืม
น้องใหม่
ดงดอกไม้เนาะ
ฝากช่องให้แน่
กับเจ้าแล้วฝากเองเนาะ เจ้าต้องบอกบอกบอกพี่น้องอะ
เจ้าได้ฝ่ายเอง
เฮาบ่มันมันจังกันหูสื่อซ่องละเอียดเนาะ
ฝากช่องเลยเด้อพี่น้อง
ดูช่องว่า
ช่องอันน้ำเพชรชาแนล
น้ำเพชรชาแนลพี่น้องไปไปกดติดตามเพิ่นพี่น้อง อ่า
กดติดตามให้แน่
มีหูปยังขืนเลย
เจ้า
รูปหน้าปกเพชรชาแนลนางเพชรเนี่ย
เอานางเพชรบ้างของผมเล็กน้อย
รูปเล็กน้อย
เออรูปลูกบ่เออ มีลูกกี่คนแล้วเจ้า
สองคนเหรอ
ผัวดิ
ลูกคนหนึ่ง
อ๋อ
หัวหา
เออ
ลูกสองผัวหา
บอกว่าที่ลูกลูกสองหัวหาบ่
เออ ลูกสองผัวหา
เจ้าแล้วนะ เจ้าเดี๋ยวเพื่อนคน
ผัวสิบ
โพสิบโอ้เห็นว่านั่นนี่ก็ยอมเรื่องเฮานี่ อีมัดยอม
ลูกสามผัวสิบ หาผัวบ่ได้
จะคนเหรอจ้ะลูกจะคนเหรอ
ในใจสามนะ
ลูกสามคน
ก็ยังลูกกูสามเนาะเกี่ยว
นอกนั่นเด้
บ่เกี่ยว
อืม
จบ
มึงจะเอารายละเอียด
พวกวน พวกวนมันอยู่พี่มันอยู่เป็นสิเป็นบ้านละโมงคนบ้านละโมงนะ
เนี่ยมาหาไอเอ็นแบงค์ไปใส่เหรอ
ส่งบ็อกเซอร์เสือพ่อ
ถ้าถามเด็กยิบ
ผักอะไร
อันนี้ละพอไก่บ่ใช่พอไก่อยู่เฮือนคนว่ะ
เฮาก็เสือพ่อ สบายเด้
ไปไปมื้อไหน
นั่งอยู่นี่
บ่อืม
อ้ายได้แต่กี้มันห้องพอได้ไอ้ฮิปถามมันห้ำแค่พอมันได้พอบ่มีมีแต่ไอ้ฮิป ไอ้ไก่มันอะไรตะกี้ ไอ้ไก่มันอะไร
ไอ้ไอ้ใกล้ตะกี้
ไอ้ไก่ตะกี้มันหอมพอแล้วนี่ห้ำพอบ่ใช่พออยู่เฮือน ตาดีห้ำพอบ่ใช่พอบ่มีมีแต่ไอ้ไก่มัน
ฮ่าตำหูตะเพ็ดอะไร
อืมบ่เพชรนะคะ
โบเพชรสีเดชเดียว
เต้ามา
แดงซื่อๆแดงบ่เพชร
มะฮุงชุก
อืมลบมาละ
แซ่บนัว
นัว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 
อยู่อัน
หอยไทยโนว่า
บัตรอาจารย์ลืม
ว่านี่ไปนำกับน้ำเมียวอยู่สวรรค์นี่ เจ้าน่ะ
เหลือไป
บ่ได้ไป
เออ ไปซองเสี่ยวเจ้า
เขาไม่ได้คอยถ่ายคลิป
เออ
คลิปน้อยเดียวนะเล่าคลิป
อืม
สามคน ม้วนม้วนม้วน
ไม่ถ่ายถ่าย
อยู่เซบางเฮียงด้วย นำเซ
ป้
อืม
เด้เซของเซบางเฮียงนะเซต่อกันบางเฮียง
า
อืม
จะไปหอนเซ่ผู้ กายบันลูกไฟบ่ไปจ้ะ
หาหล่อเซว่านจะว้า
จะย่างมาทางหน้าบอก ลูกไฟลูกไฟบันคุณลูกไฟ
มันดงคือว่าเขาเห็นซ่องไผวะ
คนเดียว
ผู้เดียวบ่
มันเลยคนเดียวบ่เลย
ซ่องซ่องนะคือว่า
ลองบอก
มันต้องก็มีคนถ่ายอยู่หรือเปล่า
มีอยู่ไหน
เห็ดบ่เป็น
ตะกี้เห็นวิลาได้มาถ่ายเนาะ
เศร้าหรอบ่
มันนั้นเขาบอกแอดถ่าย
อืม
ทีมเดียวกันแหละ
จะถ่ายอยู่
เดี๋ยวนี้ก็ บักแลมถ่าย มันยังบ่มันนั่นยังบ่เศร้าที่เหลือเขาแอดมันเศร้าแล้วที่ เขาแลมเนี่ย ศรีสุพรรณน่ะมันมันเรือนหินเนี่ย
อ๋อ
อ่าช่องชาวดินนั่น
เออเออเออ
กินน้ำได้หายจ่อย
คืออ้ายเด้
ต้มก้อย
กินนั่นกินให้เขาสโลปให้ได้กินเบียร์ให้เขาสโลป
เข้าแล้ว
บ่
ห้าโมงอ่ะทำแกจุ๊บ กินแล้วเนี่ยมื้อเช้าบ่ได้ไปส่งเคยอะน่ะ
อืม
ไปเข้าห้องหมอนอนเออโอ้ยโอ้ย
บ่ เออเนาะแม่นละ
นั่งเมาแห้งมื่อน่ะไปส่งนั่งนั่งกลับมาส่งต่อเออว่ะเอาคือคำเขาว่าได้ว่ะ
ส่งกันไปส่งกันมา
ส่งหอดพวกกันได้บ่แห้งเหรอ
ส่งกันไปส่งกันมาใช่เจ้าหอดเทือนยำได้
ส่งกันไปส่งกันมา
ไปส่งนั่งหอดพวกกันไดเรือน
แล้วจะกินหมากอันนี้ได้ที่เนี่ย
อืม
กินหมากดิน
เวลานั่งบอกว่าเขาจะมาส่งเจ้าไปนั่งวะเออเอาที่มึงสบายใจวะ
มันมันดี
กลับมาส่งหอดเรือนนี่ก็น้ำเมียวเขาสิมานอนน้ำเจ้าเด้อ กำลังปูบ่อนอนให้เขาเมื่อกันเด้อเขาว่าอ้า
เราผมว่า จำเป็นว่า
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สมาพาคนเนาะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแห้งกับสุขุทุกคนพี่น้อง เอ้าก่อนล่าก็ฝากนะแม่ ฝากช่องเจ้านะ
สบายดีพี่น้องผักซ่องไอเด้อซ่องน้ำเพชร Channel พี่น้อง
อืมทำเพจ Channel เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้แน่
อืมเพิ่นช่องใหม่น้องใหม่พี่น้องอะ
ซ่องใหม่พี่น้อง โดย ซ่องน้องใหม่
เอ่อ ช่องน้องใหม่พี่น้องเปิดใหม่เนาะเปิดได้ยังมื้อเลยแหละ
โดย เปิดแต่เฮิงล่ะ
ตั้งแต่โดน
เรื่องแล้วบ่หากบ่ได้คอยลงคลิป
โดย บ่ได้คอยลงคลิป
อืมการจังได๋ก็ไป Subscribe เพิ่นนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดใหม่ให้กำลังใจเพิ่นแหน่
โดย
พอเพิ่นมีแรงอันจุจูงใจเนาะ
พอมีแห้งสู
เออเฮาแฮงสู้ อ่าอยู่ดีมีแรงสุขุทุกคนพี่น้อง
โดย
สบายดี
เออแกว่าได้ได้เฮ้ย